กลับเข้ามาสู่ช่วง Tiger Trade นะคะ หลังจากที่เราไปเก็บบรรยากาศรถไฟฟ้าสายสีม่วงมานะคะโหตื่นเต้นอลังการงานสร้าง
สายสีม่วงนี่เป็นสีที่สวยนะ
ทำไมพี่ต้อง <laughs> เดี๋ยวก่อน มัน
สายใหม่ไง
อ๋อสายใหม่ถูกต้อง
โอ้ย
สวย
ถูกต้องพูดว่าสายใหม่เลย
ใช่วิวสวยอะไรสวยหมด
ใช่ใช่ใช่และที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะว่าสายสีนี้เนี่ยมันมีนัยยะมากกับ BEM เนาะ
แต่ว่าเวลาผมขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินทีไรเนี่ย
ใช่
เออ
ผมชอบขึ้นสายอะไรตอนเช้าๆรู้ไหมครับ
สายอะไรคะ
สายเกินไปครับ
ขึ้นไม่ทันใช่ไหม
ยังไม่ได้ครับ
คนเยอะเหรอ
เยอะครับ
คนเยอะขึ้นคนเยอะขึ้น
เลทแล้ว
วิ่งขาขวิดตลอดเลยใช่ปะนี่ขนาดนาฬิกาใหญ่ขนาดนี้คุณพี่ยังเลทอีกเหรอคะมองไม่เห็นเหรอ
นี่นาฬิกาปลุกเอามาใส่ข้อมือนะ
ความจริงมันคือหัวเข็มขัดครับ
โอ้ยหมัดอ๋อ เขา
ต้องแซวซะหน่อยอ่ะทีนี้กลับมาเรื่องของการลงทุนต่อค่ะ
อาทิตย์นี้
หลังๆมา
จะคุยเรื่องอะไรกัน
อ้าววันนี้ต้องบอกว่า
อ่า เรามี Single Stock Future
อันเนี้ยมันมีปัญหาที่นักลงทุนฝากถามมาค่ะพี่ป๋องพี่อติคะคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการประกาศ XD จ่ายปันผล ใช่ไหมจ่ายปันผลกันหุ้นก็จะเกิด
มีทุกปี
dilution เพิ่มทุน
อันนี้เริ่มมากขึ้น
หุ้น เริ่มมากขึ้นนะเดี๋ยวก็บางตัวแตกพา ออกวอลเลนโอ้เยอะแยะมากมายเลย
คือพูดง่ายๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวของบริษัทหุ้นแม่
ใช่ถูก
ใช่
พูดง่ายๆซึ่งอันนี้มันเป็น
ถูก
derivative หรืออนุพันธ์
อ่าอืม
ครับ
แล้วมันจะมีผลกระทบยังไงเราสมมติเราไปลงทุนในอนุพันธ์อยู่เนี่ยแล้วเราจะต้องทำตัวยังไง
ถูก อืม มันมีผลกันยังไงกันบ้างคะพี่อติคะ
ครับ Single Stock Future เนี่ยถ้าหุ้นอ้างอิงของเขา
อืม
มีการจ่ายปันผลเงินสด
อืม
ที่เป็นเงินปันผลโดยปกติ
อืม
คำตอบคือ Stock Future ไม่ปรับสิทธิ์
อ้าวเหรอ
ใช่
เพราะ
เพราะว่าราคาของ Stock Future เนี่ยควรต้องคาดการถึงเงินปันผลปกตินั้นไว้อยู่ก่อนแล้ว
อื
แต่หมายความว่าไม่ปรับสิทธิ์แต่
ม
ราคาของ future เนี่ยมันจะต้องสะท้อนไปแล้ว
ใช่
อืมคือมันจะลง
ถูกไหมฮะ
ใช่
ก่อน
มันจะต้องน้อยกว่าถูกไหมฮะพูดง่ายๆถูกไหม
ใช่
อืม
ใช่
ฮะถ้ามีการจ่ายปันผล
อืม
ใช่ครับหมายความว่าราคาฟิวเจอร์ที่เหมาะสม
อืม
จะเท่ากับราคาหุ้น
อืม
บวกด้วยส่วนของดอกเบี้ยไร้ความเสี่ยง
อืม
แล้วก็ลบเงินปันผล
อืม
เราต้องคาดเงินปันผลไว้ก่อนแล้ว
อ
แปลว่าถ้าผมสมมุติว่าผมไปเห็นราคา
ืม
future ของหุ้นที่จะจ่ายปันผลแล้วราคา future เนี่ยสูงกว่าหุ้นนั้นเนี่ยก็
อืม อืม
ครับ
แปลว่าผิด
อาจจะผิดปกติ
อืมอืม
ใช่เพราะส่วนของดอกเบี้ยและความเสี่ยงเนี่ยมันนิดเดียว
อ
ใช่
ื
นะ
ม
ปันผลเป็นหลักแหละพูดง่ายๆ
ใช่ถ้าปันผลมันใหญ่มากเนี่ยฟิวเจอร์ควรต้องเทรดต่ำกว่าราคาหุ้นอ้างอิง
โอเค
อื
นี่เป็นข้อสังเกตง่ายๆเนาะ
ม คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยเนาะที่เราเทรดกันอยู่เนี่ยอ่ะแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ใช่ ทีเนี้ยเวลาจะปรับสิทธิ์
อืม
ของ Single Stock Future ก็จะมี 5 กรณีด้วยกัน
อืมที่จะมีการปรับสิทธิ์
นะครับใช่
ที่จะมีการ
อืม
ใช่
ปรับสิทธิ์
มีอะไรบ้าง
ข้อแรกก็คือแตกพาหรือเพิ่มพา
อ่า
อันนี้ชัดเจน
ถูกไหมฮะ
ราคาหุ้นเปลี่ยนไปละ
ใช่
ใช่
ข้อ 2 คือ จ่ายหุ้นปันผล
อืม จ่ายเป็นหุ้นปันผลออกมาจำนวน
อันนี้
ใช่
หุ้นจะมากขึ้น
หุ้น
ใช่
อืม
มากขึ้น
นะครับ กรณีที่ 3 คือ เป็นเงินปันผลพิเศษ
อืม
ซึ่งบริษัทจดทะเบียนต้องบอกว่าก้อนนี้เป็นปันผลพิเศษนะ
อืมคือมันไม่ได้ถูกคาดการณ์ไว้ก่อนไง
ใช่
อื
อืม
มโอเค
เก่งจังเลยอะ
โอ้ยขอบคุณนะ
ครับเข้าใจ logic นะครับ ข้อ 4 เนี่ยคืออะไรครับ ปรับสิทธิ์ข้อ 4 ก็คือ มีการทำ right offering
อ่าเพิ่มทุน
เพิ่มทุน
คือให้สิทธิ์แก่ผู้ถือหุ้นเดิมในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนใหม่
อืม
ตามสัดส่วนของผู้ถือหุ้นเดิม
อืม อืม
อืม
อันที่ห้า
เดี๋ยวอันที่ 4 ยังไม่เสร็จ
เอายังไม่เสร็จเราโอเค
อันที่ 4 เนี่ย
ขออภัยนะ
รีบไปไหน
ไม่ว่าจะเป็น right offering ก็ได้
เออ
หรือจะเป็นออกมาเป็น T1 อย่างนี้ก็ได้
อ๋อที่เขาเพิ่งมีกัน
อื ม
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใบสำคัญแสดงสิทธิ์
ก็คือ ใช่
ในที่สามารถ
อาจจะเป็นระยะสั้น
ถ่ายโอนได้ใช่ไหมเออ
ใช่
ๆระยะสั้นๆ
เออ
transferable right
เออ
อืมสิทธิ์สั้นๆ
securities
อืมอืม
อืม
นะครับเนี้ยถ้าเป็น right offering หรือ transferable right เนี่ย
อืม
คอนเซปต์เดียวกัน
อืมอืม
อืม
นะครับ
อืม
อันที่ 5
ก็คือ เพิ่มทุนเหมือนกัน
ใช่เพิ่มทุนเหมือนกัน
อ่าเพิ่มทุนเหมือนกัน
นะครับ
อืม
อันที่ 5 ก็คือการควบรวมกิจการ
โอ
อืม
ซึ่งในอดีต้ก็มีแล้วไงฮะ
อืม
ตัว BECL
อืม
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 ไปรวมกิจการกลายเป็นหุ้นใหม่ BEM
อืม
อืมอืม
อ่าวันนี้ไงที่
อันนี้เขา
BMCL
เรา
ก็
กับ
ใช่
ใช่เขาก็รวม
BECL อืม
ใช่
กันไปแล้ว ก็
อืม
อืม
มีการปรับเหมือนกัน
อ
อืม
นะครับ
ืม
เห็นว่ามีการปรับสิทธิ์ของ Single Stock Future อยู่ 5 แบบ
ค่ะ
อืม
เท่าที่เรามีข้อมูลอยู่ตอนนี้
อืมอืม
อืมอืม
นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราจะมีลูกเนี่ย
อืมอืมอืม
ไม่ควรตั้งชื่อว่าสิทธิ์นะ
<laughs> ทำไมคะ
เพราะปรับสิทธิ์บ่อยไง ปรับสิทธิ์สิทธิ์โดนปรับไปแล้ว ปรับสิทธิ์ปรับสิทธิ์
โอเค
ตอนนั้นก็บอกว่าลูกไม่ควรชื่อแอปทีละตกลงชื่อแอปก็ไม่ควร
เออชื่อแอป ใช้แอปเยอะ
สิทธิ์ก็ไม่ควรนะ
ใช่
อืม
โอเค
เหนื่อยไง
ได้ครับโอเค
เหนื่อยโอเค มาทีนี้มันมีหุ้นตัวหนึ่ง
กลับมา ตัวอย่างฮะ
ตัวอย่างตัวอย่างอันนี้หุ้นตัวเนี้ย
บ้านปูฟิวเจอร์
โอ้โหต้องบอกว่าบ้านปูเนี่ยเขาขึ้นทุก X ที่มีในตลาด <laughs>
ครับ
ไปพร้อมๆกันช่วงหนึ่งเลยป่ะเยอะ
ใช่เราดู
อันนี้มีหลาย
มากเลยอ่ะ
ใช่เราดูในอดีต
อย่างเลยมีหลายอย่าง มีหลายอย่าง
เออ
นิดนึง
มีหลายอย่าง
จะเห็นว่าในภาพนี้จะเห็นว่าบ้านปูฟิวเจอร์ครับ ราคาอยู่ต่ำกว่าหุ้นบ้านปูได้ตามภาพที่เห็น
อืม อืม
เพราะอะไรครับ เพราะบ้านปูจะมีการแจก warrant
อืม
อืม
ซึ่ง warrant ที่แจกเนี่ยราคาค่อนข้างต่ำนะฮะแต่ว่าถ้าเราถือฟิวเจอร์บ้านปูเนี่ยเราจะไม่ได้
อืม
ตัว warrant นั้น
ไม่ได้สิทธิ์
อืมอืม
เราไม่ได้สิทธิ์
ดังนั้นฟิวเจอร์ก็เลยต้องเทรดต่ำลง
อ
นี่ก็
ื
อืม
เป็นข้อเตือนใจว่า
ม อืม
ถ้าเรารู้ว่าเกณฑ์ปรับสิทธิ์เนี่ยมี 5 แบบพื้นฐาน
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้รวมถึง
อืม
warrant
อืม
อืม
ดังนั้นเวลา บริษัทจดทะเบียนจะประกาศแจก warrant ที่ราคาใช้สิทธิ์ค่อนข้างต่ำเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังในการเทรด
อืม อืม
อืม
stock future ของหุ้นตัวนั้น
อ
นี่เป็นืสิ่งที่เรา
อืม
ม
จะต้อง รู้ไว้ก่อน
อ่า
อืม
ทีนี้ ถ้าเกิดว่า เราจะเทรด Stock Future ใช่ไหมครับ แล้วต้องการให้ปัญหาเรื่องนี้หมดไป
อืม
คือบางทีเรากังวลว่าบริษัทอาจจะออก warrant มาโดยที่เราไม่รู้ก่อน
อืม
ใช่ไหมครับ หรืออาจจะคาดไม่ถึง
คือเราก็ไม่รู้หรอกส่วนใหญ่
หรือ
อืม
ใช่หรือบริษัทจดทะเบียนอาจจะจ่ายปันผลพิเศษออกมาซึ่งเราก็เดาไม่ออกอีก
อืม อืม
อืมอืมอืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ถูก
แต่ว่าปันผลพิเศษเนี่ยมันปรับสิทธิ์ไง
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นปันผล
ปกติ
ปกติแต่
ไม่
อืม
ก้อนใหญ่อะ
อืมอืม
อ่า
อันนี้เราก็จะไม่รู้ก่อนถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
อืม
เราอาจจะคาดการผิด
อืม
อืม
เพื่อขจัดอุปสรรคตรงนี้ออกไปเนี่ยวิธีแก้คือยังไง
อืม อืม
อืม
คือทำ block trade กับโบรกเกอร์ครับ
อืม
อืม
เพราะว่า block trade เนี่ย มันโบรกเกอร์ก็จะมีการที่เรียกว่าซื้อหุ้นไว้ประกันความเสี่ยง ดังนั้นถ้าเป็นเงินปันผลก้อนใหญ่ ที่เป็นปันผลปกติ
อืม
แล้วไม่ปรับสิทธิ์เนี่ยแต่โบรกเกอร์มีหุ้นอยู่
อืม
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 ลูกค้าที่ทำ block trade stock future เนี่ย
อืม
จะได้ปันผลคืน
อ
อยู่แล้วไม่ต้องกังวล
ืม อ
หืรือถ้าหุ้นนั้นมีการให้
ม
warrant
อืม
อืม
โบรกเกอร์ก็จะมีหุ้นนั้นอยู่ประกันความเสี่ยง
อืม
โบรกเกอร์ก็จะคืนมูลค่า warrant ให้กับลูกค้าที่ทำ block trade ของ stock future ได้
อ
อืม
ื
อันนี้ก็เป็น
ม
ประโยชน์ข้อหนึ่งนะว่าการทำ block trade ของ stock future เนี่ย นอกจากจะมีสภาพคล่องตลอดเวลาให้กับลูกค้าที่เทรด stock future ตัวนั้นๆแล้วเนี่ยยังไม่ต้องห่วงอีกว่าถ้าเกิดบริษัทจ่ายปันผลก้อนใหญ่
อืม
หรือบริษัทออก warrant เนี่ย เราไม่ต้องห่วงตรงนั้น
อืมโอเค
ไม่ต้องห่วงแล้ว
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ต้องมีค่าใช้จ่ายไหม
อืม
ก็ถ้าทำ block trade ใช่ไหมครับเราก็จะมีการคิดดอกเบี้ย
อืม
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 อย่างบล.เมย์แบงก์กิมเองก็คิดดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำมากเลย
อืม
อืม
6% ต่อปี
อืม
คิดตามวันที่ถือ
อืม
อ
นะคืรับก็มี
ม
อืม
ขั้นต่ำ5วัน
อืม
ครับ
นะครับส่วนปันผลที่จะคืนให้ทางการทำ block trade เนี่ยก็จะคืนหลังจากหักภาษีนิติบุคคลแล้ว
อืม
อืม
อืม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 ขั้นต่ำ
ซึ่งก็เป็นปกติ
ซึ่งเป็นปกติ
ของจำนวนเงินที่จะทำ block trade ได้เท่าไหร่คะ
ก็ขั้นต่ำของจำนวนที่ทำ block trade นะครับก็แล้วแต่ตัวหุ้น
อืม อืม
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นหุ้นที่ราคา เกิน50บาทขึ้นไปเนี่ยโดยทั่วไปก็ขั้นต่ำ20สัญญา
อืม อืม
อืม
แต่ถ้าราคาหุ้นที่ต่ำกว่า50บาทลงมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ขั้นต่ำก็100สัญญา
อืม อืมเพราะฉะนั้นใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่หลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนั่นเองนะคะส่วนวันนี้เนี่ยเสียดายเวลาน้อยไปหน่อย
อืม ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเกาะติดกันต่อนะคะว่าเราจะนั่งรถไฟไปไหนกันอีกบ้างนะคะและที่สำคัญเนี่ยนั่งรถไฟไปแล้วเนี่ยนะคะจะเทรดหุ้นไปด้วยได้หรือเปล่าด้วยกลยุทธ์แบบไหนดีไม่ว่าจะเป็นตลาดอนุพันธ์หรือว่าตลาดหุ้นจริงๆเนี่ยตอนนี้เราจะเอายังไงกันได้บ้างมันมีตัวช่วยอะไรบ้างเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาหาคำตอบกันได้แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้ง3คนพร้อมทีมงานลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ